วันนี้มาเป็นตัวแทนของเซวามาร่วมยินดีกับเจ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วยนะคะวันนี้หนิงกับวุ้นเส้นก็มาเป็นตัวแทนของเซวานะคะเพราะว่าเซวาก็อยู่กับเจ๊หมวยมาตั้งแต่แบบว่า ยังขายอยู่ที่โคราชจนวันนี้ JM Cosmetics ก็มาเปิดสาขาแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะก็ต้องมาแสดงความยินดีกับเจ๊หมวยด้วยและที่สำคัญคือเซวาเองก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีนี้ออกมาหลายตัวมากโดยเฉพาะสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของโสมแดงแล้วก็โสมดำค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ซึ่งเซวาครองตลาดมาก
ก็ถ้าเรื่องฝ้าก็ต้องยกให้เซวาค่ะ
โอ้โห อ่ะ
ค่ะทุกทุกฝ้าต้องเซวาค่ะใช้เป็น original เจ้าแรกและเจ้าเดียวค่ะแล้วก็โดนเลียนแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ เจอเลียนแบบด้วย
ก็คำว่าทุบฝ้าแฮชแท็กคำว่าทุบฝ้าตัดวงจรฝ้ามันออกมาจากเซวาแล้วตอนนี้ทุกคนก็ใช้คำนี้กันหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไร เราเรียกว่าเป็นการปลุกวงการสกินแคร์ให้หันกลับมาดูแลตัวเองเพราะยังไงคนไทยก็เป็นฝ้าแน่นอนค่ะ
เออ
เอ้ยน่ารักเซวาของดีๆถูกต้องเพราะเซวามาด้วยนวัตกรรมจริงๆเราไม่ได้มาแบบเราไม่ได้มาเพื่อขายว่าเอ้ยอยู่ๆเราจะทำสินค้าตัวหนึ่งออกมาแล้วก็ ขายได้เลยทุกอย่างมันจะต้องผ่านงานวิจัยผ่านงานนวัตกรรมค่ะ
อ่ะสุดท้าย อวยพรกับ JM Cosmetics สาขานี้สาขาใหม่ด้วย
จริงๆต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ JM Cosmetics นะคะแล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆค่ะทุกคนก็มาสามารถมาช็อปได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาแรกเลยนะคะเหมือนไม่ใครล่วงสักคน
ใช่เอาหยิบขึ้นมาเลย
ครับ
เสียบไว้กับ
มาเสียบให้ฮะ
วีพูได้แม่ขอบคุณค่ะแม่
อ่าโอเค อ่ะ
มาอยากถามอะไรถามเลยค่ะรู้เลยว่าจะถามอะไร มาหนิงตั้งหลักแล้ว
อ่ะล่าสุดเหมือนมีคนในข่าวก็ออกมาบอกว่าเขาเป็นสนิทกันเฉยๆเป็นจังหวะนรกที่มีข่าวในช่วงนั้นพอดี
พี่จิมก่อนไหม อ่า ไม่ได้คบ จะ อ่ะแม่แม่ว่าไง
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของหนิงเพราะตัวหนิงเองเนี่ย จริงๆถ้าหนิงว่าคนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเรา เราหย่ากันเรียบร้อยแล้วแล้วหนิงก็ดูแล โฟกัสเฉพาะแค่เรื่องลูกอย่างเดียวปัญหาอื่นๆใดๆเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงดังนั้นอย่าได้มีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะเป็นมือที่สามไม่ใช่มือที่สามนักข่าวยังไม่ได้ถามเลยอ่ะนึกออกป่ะอย่าอย่าลากชื่อหนิงเข้าไปเพราะว่าทุกคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหนิงหย่าแล้วค่ะ
แสดงว่ากระทบเยอะเหมือนกันพอพอเขา
พอเขาออกมาให้สัมภาษณ์
มีเอฟเฟกต์ออกมาอย่างนี้
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเรื่องนี้หนิงว่า คือจะทำอะไรใดๆก็ก็ก็คุยกันเองสองคนไม่ต้องออกมาพูดแบบผ่านสื่อ แล้วสุดท้ายแล้วอะ ทำอะไรก็แล้วแต่แคร์ถึงความรู้สึกลูกเยอะๆอันนี้คือสำคัญมากเพราะนี่คือ หัวแก้วหัวแหวนดวงใจของหนิงที่ ที่ทำให้หนิง ใช้คำว่า เรื่องมันควรจะจบได้แล้ว ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วรับทุกอย่างแล้ว อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยอะไรก็ได้อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยทำอะไรก็แบบไปคุยกันเองอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคุณนะคะ
เราเซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงกันหรืออะไรใดๆก็คุยกันเองผู้ใหญ่กันเองคุยกันเองสองคน อย่าอย่าแบบ
มาผ่านสื่อ
เอออย่าต้องผ่านสื่ออะนึกออกปะแล้วทุกครั้งที่มีการผ่านสื่อหนิงเองอะหนิงเป็นคนที่มีงานทำแทบทุกวันเจอสื่อ แทบทุกวีค จะให้หนิงวิ่งหนีพวกพี่ๆแล้วก็ไม่ให้พี่ๆสัมพี่ๆก็โกรธหนิงพอหนิงลงมาสามก็จะมีคนเขียนด่าหนิงว่า สัมทำไม ทำไมไม่ move on เธอนั่นแหละไม่ move on คือ ตอนเนี้ยเสพข่าวรบกวนแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเรื่องเนี้ยหนิง move on แบบโอยนานมากๆแล้วชีวิตก็มีแต่แค่ ทำงานแล้วทุกอย่างทำเพื่อลูกดังนั้นที่เหลือช่วยแคร์ถึงความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบ เขาอาจจะงอแงบ้างดื้อบ้างแต่เขาพยายามที่จะเป็นเด็กที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตอนนี้ข่าวยังมีผลกระทบต่อน้องมากแค่ไหน
พี่ก็
แบบว่าดูเหมือนแบบ
พี่ก็หนิงพูดแบบนี้แล้วอะแสดงว่า ยังมีผลกระทบต่อลูกหนิงแน่นอนเพราะว่านิรินคือเด็กดีมากต่อจะให้เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นเด็กกตัญญูนิรินรักพ่อนิรินรักแม่คุณ
แปลว่าคำตอบที่ที่มีมีข่าวออกมาล่าสุดก็คือสำหรับพี่หนิงค่อนข้าง
หนิงหนิงไม่ขอคอมเมนต์บุคคลที่สามหรือว่าอะไรใดๆแต่กรุณาอย่ามีชื่อหนิงเข้าไปเอี่ยวไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณคุยกันเองสองคนและเอาจริงๆมีคนส่งมาให้หนิงอ่านแล้วหนิงอ่านแล้วมันเป็นคำคำพูดที่นักข่าวยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ไม่แต่ว่าเขาเขาว่าเขาสบายใจ แล้วมัน เขาก็อยากพูดแหละ
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะในปัญหาของหนิงคือคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้ ใดๆขอให้ คิดเยอะๆคนเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นแม่คนเหมือนกันคือเราไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้เป็นแม่คนเนอะเราคุยกับคนที่เป็นแม่คนเหมือนกันคนที่เป็นแม่ เวลาลูกเสียใจอ่ะเราอ่ะเจ็บยิ่งกว่า
สำหรับพี่หนิงก็คือเรื่องเนี้ย
พอ
อยากแค่อย่ามายุ่งกับฉันกับลูกฉันพอ
ยุติ
คือคือเชิญเลยก็คือหนิงบอกแล้วว่าหนิง หนิงหย่ามากี่กี่เดือนไอ้กี่ปีแล้วทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าสถานะหนิงคือทุกวันนี้คือหนิงโสดค่ะฉะนั้นใครจะอะไรใดๆจะพาดหัวจะสัมภาษณ์อะไรปัญหาของคุณอย่าล่าหนิงเข้ามาเกี่ยวเลยเนาะเพราะว่าจริงๆนะตอนเนี้ยงานที่หนิงทำแต่ละวันน่ะทุกคนรู้เลยว่าเวลาที่จะนอนที่จะพักผ่อนแทบจะไม่มีหนิงไม่อยากให้อะไรใดๆมันต้องมากระทบกับความรู้สึกหนิงและความรู้สึกลูกหนิงหนิงมองแต่ข้างหน้าอะไรที่เราสองคนแม่ลูกทำแล้ว แล้วมันมีความสุข เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้หนิงว่าชีวิตหนิงมีความสุขมากหนิงมีงานที่ดีหนิงมีลูกที่น่ารักหนิงมีแฟนคลับที่โคตรน่ารักคอย support หนิงทุกอย่างหนิงแบบหนิง feel แล้วว่าอย่าทำอะไรให้หนิงรู้สึกแบบรู้สึกแย่เลยขอร้องค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็งานเยอะมาก รุมเรียกว่ารุมรุมเลยดีกว่า
ก็ เป็นบ้านบางแคตอนแก่เนอะก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตอนแก่อีกรอบนึงก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือไงให้เราได้มีโอกาสแบบมีลมหายใจทำงานเพื่ออนาคตของลูกเรา
เออล่าสุดก็ไปเที่ยว
กำลังไปบอกว่า
โฮสทอมนะคะ
บาร์โฮสเหรอ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าโสดก็เลยอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไปเนี่ยมันคือการไปทำรายการเพื่อถ่ายคอนเทนต์แล้วครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาอะอยากที่จะให้ไปถ่ายที่บาร์โฮสทอม
เออ อ๋อ เออ
แล้วเขาก็ไปคุยกับพี่เอชุติมาแม่เอก็บอกว่าหนิงมาโปรโมทให้แม่หน่อยคือแล้วหนิงเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงรู้เลยว่าถ้าใครขอให้หนิงทำอะไรมันไม่มีคำว่าหนิงปฏิเสธอยู่แล้ว
ก็นึกว่าความสุขแม่จะแบบว่าเออไปทางนี้แล้วงี้
ความสุขหนิงทุกอย่างอยู่ที่ลูกหนิงค่ะขอให้แค่นิลินมีรอยยิ้มทุกวันนิลินได้ทำอะไรแล้วนิลินแบบ
อ๋อ
happy อ่ะหนิงก็ happy ใช่
เออ
แล้วแม่เนื้อหอมไหม
แหม
เอ๊ะแล้วแม่แล้วแม่เนื้อหอมไหมล่ะ
แม่เนื้อหอมไหมเขินเลย ก็ประมาณนึงค่ะ ได้ไหมคะพี่แป๊ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะว่าเอา
เออก็ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะเราสวยอะ
แหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะสิแปลก
เออ
นี่ใคร
ไม่ไม่มีมาจีบสิแปลก
เออ
แต่สุดท้ายแล้วหนิงบอกเลยว่ายังไงก็ยังขอทำงานแล้วก็ลูกค่ะยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ค่ะ
แปลว่าแม่ค่อนข้างปิด
ยังค่อนข้างปิดเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ถ้ามีให้ลูกสกรีนไหมคะ
ว้าย
ไว้
คุณคุณลูกก็ไม่
คำถาม
โอ้
ธรรมดาด้วยอ่ะเออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคำถามนี้เหมือนถามซ้ำกับใครบางคนป่ะคะ
อ๋อ
เออ เพราะว่าจริงๆนิลินก็ค่อนข้างแบบเออห่วงคุณแม่
นั่นน่ะสิ นิลินก็แบบ
คือคือหนิงหนิงว่าหนิงว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดอ่ะ
ไหมคะ
ไม่ว่าหนิงจะทำอะไรลูกหนิงอ่ะจะเข้าใจดีที่สุดว่าสิ่งที่หนิงเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะอืม
โอเคนะ
โอเคนะ
เป็นสาวโสดไปก่อน
สาวโสด
พี่พี่อยากให้หนิงโสดปะล่ะ
อ่า
เออ แค่พี่หนิงมีความสุขก็ดีแล้ว
หนิงหนิงต้องโสดค่ะเพราะว่าถ้าหนิงไม่โสดเนี่ยแก๊งนั้นทั้งแก๊งคงร้องไห้ค่ะ
นู่นไง
ได้ได้ได้
เอฟ ซี เอฟ ซี
ปะล่ะ จะมีความรักได้ไงอะ
เขาห่วงเขาห่วง
ทุกวันนี้มีไม่ใช่ทุกวันนี้มี
เขาห่วงไหม
เอฟ ซี เหมือนมีลูกเพราะแต่ละคนคือลูกหนิงได้หมดเลยอ่ะนึกออกปะ
เขาห่วงไหมเขาห่วงไหม
คือ ห่วงไหม
ห่วงไหม
เขาห่วงเอาไว้พี่ย่าไง
เออห่วงใช่ปะ อืม
ห่วงไว้พี่ย่าไง
เออ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนบ้านนั้น
เดี๋ยวเคลียร์
เอาเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์พี่เป๊กอีก
เดี๋ยวเคลียร์พี่
เออ
โอเคค่ะ
เป๊กอีก
เดี๋ยวเคลียร์ไม่จบ
ขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะพี่หนิ
ขอบคุณนะค
ะ
ง
ะขอบคุณ